พลิกมือสิคะ
ไม่ขมเลย
อ้าปาก กระดกลิ้นขึ้น เอาออกมาจากใต้ลิ้นแล้วกลืนเข้าไปไม่งั้นจะบีบปากบีบจมูก ไหนอ้าปาก กระดกลิ้นขึ้นสิ ตะเกียงที่มันสว่างกว่านี้อยู่ที่ไหนคะ
ตะเกียงนี้ก็ทำให้สว่างอีกได้
ทำยังไงอะคะ
ไขไส้ขึ้นสิ เดี๋ยวหล่อนก็ถามอีกหรอกว่าไส้อยู่ที่ไหนไขยังไง
อ๋อกลิ่นนี้นี่เองที่หอมไปถึงห้องนอนฉัน
กลิ่นดอกจันก็เพาะ คุณแม่มาอบร่ำแป้ง
ทาหน่อยนะคะจะได้สบายตัว
ผู้ชายไม่ทาแป้ง
อ้าว ไม่มีไว้ทำไมคะ
เอาไว้ประเวลาร้อน
อ้าว ก็เนี่ยตัวร้อน ทาตามซอกรักแร้จะได้สบายตัว
เราเป็นผู้หญิงนะ พูดจาควรระวัง
ระวังอะไรคะ
ผู้หญิงไม่พึงพูดในเรื่องเนื้อตัวผู้ชาย และไม่พึงบางคนถูกเนื้อตัวผู้ชายด้วย
ไม่พูดก่อนดะ ไม่ถูกตัวก็ดะ อ้าปากกว้างๆกันแล้วกัน มือฉันจะได้ไม่ถูกปากอ้าวผมไม่ใต้ลิ้น อ้าปากสิ อ้าปากเร็ว
ท่านขอรับ ท่านเป็นอะไรไปหรือเปล่าขอรับ
ไม่เป็นไร คืนนี้ไม่มีอะไรนะ ไปนอนที่ห้องกันเถอะ ไม่ต้องมาเฝ้าหรอก
ไข้ยังสูง แต่กี้ใครคะ
ค่อยๆหน่อย เบา คุณแม่มาเฝ้าหน้าห้อง
ถูกตัวก็ไม่ได้พูดถึงเนื้อตัวผู้ชายก็ไม่ได้ พูดดังก็ไม่ได้อีก แล้วมีอะไรที่ฉันทำได้บ้างไหมคะ
หล่อนนี่น่าขัน
คำแทนผู้หญิงเรียกหล่อนล่ะคะ
แล้วจะให้เรียกอะไรล่ะ
เธอ ใช้ได้ไหมคะ
เอ ไม่รู้สิ
ฉันต้องไปแล้วล่ะค่ะ ท่านทำผิดกฎตัวเองนะคะ
หล่อนจะไปไหน
กลับบ้านฉันสิคะ
ยังไม่กลับไม่ได้เหรอ หล่อนเพิ่งมาเดี๋ยวเดียว หรือว่าหล่อนโกรธ
ไม่ได้โกรธค่ะ ท่านไม่ได้ยินเสียงกรุงกริงเหรอคะ
ไม่ได้ยิน
อืม งั้นคงได้ยินเฉพาะฉันคนเดียว แล้วฉันจะกลับมาอีก
เมื่อไหร่ล่ะ
ไม่ทราบค่ะขอให้สัญญาว่ากลับมาแน่ๆถ้า มาได้ แต่คุณหลวงต้องไม่ลืมกินยาสองเม็ดทุกครั้งหลังอาหาร
หืม อ๋อดีนี่ให้ฉันไปข้างนอกแล้วคุณนายก็นอนแอ้งแมง
ฉันง่วงอ่ะ
หืมฉันก็ง่วง หาในห้องทั่วหรือยังอ่ะ ว่าไง อย่าเพิ่งนอน
เฮ้ยตรอง หายไปนอนที่อื่น
ฉันยังยืนเดะอยู่เนี่ย
เมนี่ เมนี่ ไปหลบอยู่ที่ไหนมา ไปพบอดีตมา
อย่าล้อเล่นนะ
จริงๆ ถ้าเธอผ่านกระจกนี้ไปพบอดีตได้ทำไมฉันหรือใครอื่นผ่านไปไม่ได้ ไม่รู้
ไม่ไปเที่ยวไหนเหรอลูก
นุ่มบอกว่าหมู่นี้เมนี่อยู่ติดบ้านเป็นนางห้องเชีย แม่คิดถึงจังเลยจ้า
เมนี่ก็คิดถึงแม่ค่ะ คุณพ่อเป็นยังไงบ้างคะ
สบายดีจ้า
บ่นคิดถึงลูกตลอดเวลาเลยอยากให้ลูกมาอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพ่อแม่ลูกเร็วๆเสร็จงานโรงเรียนแล้วรีบมานะจ๊ะลูก
ค่ะ
หวัดดีจ้ะลูก หอมแก้มจุ๊บนะ
สวัสดีค่ะ เมนี่ก็อยากจูบแม่ เมนี่รักแม่ รักพ่อมาก